I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวเหินฟ้าอินดี้จ้า วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะเมนูนี้นะคะ เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนูนะคะ ผัดนะคะ เห็ดออรินจิดอกใหญ่น้ำมันหอยจ้า อร่อยอร่อยจ้า วัตถุดิบของเรานะคะอ่าหลักๆนะคะ มีเห็ดออรินจิดอกใหญ่นะจ๊ะล้างทำความสะอาดพักไว้แล้วนะจ๊ะอ่าส่วนอันนี้นะคะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมกลีบเล็กนะคะ กระเทียมไทยจ้ะนะจ๊ะแล้วก็พริกนะคะพริกจินดาแดงจ้ะนะจ๊ะเพิ่มสีสันเพิ่มความเผ็ดแซ่บจ้ะนะจ๊ะอ่าส่วนเครื่องปรุงนะคะ วัตถุดิบตัวอื่นนะคะ มีน้ำตาลทรายขาวผงปรุงรสนะคะอ่าอันนี้น้ำปลานะคะซอสหอยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะอ่าผัดนะคะเห็ดออรินจิดอกใหญ่น้ำมันหอยของเราวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้แหละจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนะคะเห็ดออรินจิดอกใหญ่ของเราก่อนจ้าแล้วก็จะมาโขลกนะคะกระเทียมแล้วก็พริกจินดาแดงของเราจ้า
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted.
ตอนนี้นะคะวัตถุดิบนะคะ ผัดน้ำมันหอยเห็ดออรินจิของเรานะคะ ครบหมดแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปทำการผัดอร่อยๆด้วยกันเลยจ้า
I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever
ก่อนอื่นนะจ๊ะเติมนะคะกระเทียมลงไปก่อนจ้า ตามด้วยนะจ๊ะน้ำมันพืชจ้าใส่ลงไปเลยจ้า เติมนะคะเห็ดออรินจิดอกใหญ่ของเราลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะซอสหอยนางรมจ้าใส่ลงไปเลยจ้า น้ำตาลทรายขาวจ้า ผงปรุงรสจ้า น้ำปลานิดหน่อยจ้า พริกจ้า คลุกเคล้าจ้า เหยาะน้ำล้างครกลงไปหน่อยจ้า
I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted.
ปิดฝานะคะให้เห็ดออรินจิดอกใหญ่ของเรายุบตัวสักหน่อยค่อยตักเสิร์ฟค่ะ
I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya.
เรียบร้อยจ้าตักเสิร์ฟอร่อยๆด้วยกันค่ะ
I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever.
Ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted.
ตักเสิร์ฟอร่อยๆจ้า
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดน้ำมันหอย เห็ดออเรนจิดอกใหญ่ค่ะ วันนี้บ้านเหินฟ้าอินดี้คงต้องขอตัวไปรับประทานผัดน้ำมันหอยเห็ดออรินจิดอกใหญ่ก่อนจ้า แต่ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya.